กุมภีนิมิตอสูรกายแห่งป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์ดินแดนลี้ลับที่ซ่อนเร้นอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกมนุษย์เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เหนือจินตนาการหนึ่งในอสูรกายอันน่าสะพรึงกลัวที่อาศัยอยู่ในป่าลี้ลับแห่งนี้คือ กุมภีนิมิต กำเนิดแห่งอสูรครึ่งบกครึ่งน้ำ กุมภีนิมิตเป็นสัตว์ในตำนานของไทยปรากฏอยู่ในคัมภีร์และวรรณคดีโบราณเช่นไตรภูมิพระร่วงและเรื่องราวเกี่ยวกับป่าหิมพานต์คำว่ากุมภีหมายถึงจระเข้ส่วนนิมิตหมายถึงการเนรมิตหรือสร้างขึ้นใหม่ทำให้ชื่อของมันหมายถึงอสูรที่มีรูปร่างเหมือนจระเข้ ว่ากันว่ากุมภีนิมิตไม่ได้เป็นเพียงจระเข้ธรรมดาแต่เป็นอมนุษย์ที่สามารถแปลงร่างได้บ้างว่ามันคือปีศาจที่มีร่างกายเป็นครึ่งคนครึ่งจระเข้ดำรงอยู่เพื่อพิทักษ์สมบัติและเป็นบททดสอบสำหรับผู้ที่เดินทางสู่หิมพานต์ รูปร่างและพลังอำนาจ กุมภีนิมิตมีร่างใหญ่โตดวงตาสีแดงฉานเผลอเพียงครู่เดียวก็สามารถพุ่งตัวจากน้ำขึ้นมากลืนกินศัตรูได้ในพริบตาบางตำนานบอกว่ามันมีเกล็ดแข็งดุจเหล็กกล้าสามารถสะกดจิตผู้ที่สบตาให้ตกอยู่ในภวังค์ก่อนจะลากเหยื่อลงสู่ก้นบึ้ง ตำนานการปรากฏตัว เล่าขานกันว่าในอดีตการมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งเดินทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อตามหาดอกไม้ทิพย์แต่ขณะที่กำลังข้ามแม่น้ำใหญ่กุมภีนิมิตก็โผล่ขึ้นมาจากผืนน้ำคำรามกึกก้องราวสายฟ้าฟาดมันพยายามโจมตีกองทัพแต่ด้วยปาฏิหาริย์ของพระฤาษีที่สวดมนต์ขับไล่กุมภีนิมิตจึงถอยกลับไปกลายเป็นเพียงเงาในสายน้ำเฝ้ารอผู้บุกรุกคนต่อไป ความเชื่อและสัญลักษณ์ กุมภีนิมิตเป็นตัวแทนของอุปสรรคและภัยพิบัติมันมักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความท้าทายในการเดินทางและการแสวงหาปัญญาบางตำรากล่าวว่าผู้ที่สามารถเอาชนะมันได้จะได้รับพลังแห่งสติปัญญาและความกล้าหาญ ในความเงียบงันของป่าหิมพานต์ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องล่างผิวน้ำซ่อนเร้นสิ่งใดเอาไว้